วันนี้วันเสาร์เราออกไปเที่ยวกัน Paestum ใช่ไหมมาซิโม
เห็นไหมคะ เขาจะสร้างบ้านบนภูเขานะคะ อืม ส่วนมากเห็นไหมคะ จะเป็นหมู่บ้าน จะเป็นแบบนี้ อืม ตามภูเขานะคะ มีหมดเลย หมู่บ้านทั้งนั้น
โอเค เราใกล้จะถึง Paestum แล้วนะคะ มาถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แผนที่ที่เขาทำไว้ให้เราดูนะคะ ว่ารถสายไหนบ้างที่จะผ่านตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ป้ายเขาจะเตือนเขาจะเขียนไว้ ให้รายละเอียดมากเลย โอเคค่ะ มาถึง Paestum แล้วนะคะ คือเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ มาชมวัดแรกกันเลยนะคะ วัดนี้นะคะก็คือที่ประทับของไอ เทวดานะคะ เทวดาผู้หญิงก็คือนางฟ้านะคะ ลูกของพระเจ้าก็คือจะประทับ ที่วัดนี้นะคะ คือเขาจะมีหน้าที่ในการ สงครามนะคะ ช่วยในเรื่องการสงครามคนสมัยก่อนเชื่อแบบนี้นะคะ คือเขาเป็นพระเจ้า คือเหมือนกับว่าเราเป็นบอกว่าเป็นนางฟ้านะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องนี้ ในการทำสงคราม ใครมาขอพรในเรื่องการทำสงครามนะคะ ก็จะมาตรงนี้นะคะ คือเทวดาผู้หญิงเขาจะรักษาอยู่ในวัดนี้นะคะ เห็นไหมคะ สภาพยังดีอยู่เลยเสา เห็นไหมคะ เสายังดูแข็งแรงอยู่เลยค่ะ นี่ตั้ง สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะคะ วัดนี้ วัดของกรีกนะคะ สมัยก่อน เพราะว่าสมัยก่อนกรีกนี้จะมาตั้งรากฐานอยู่ตอนใต้ของอิตาลีนะคะ แล้วจากนั้นโรมนะคะ ก็มาทำสงคราม แล้วก็ชนะไป แล้วก็กรีกก็ย้ายกลับประเทศเข้าไปนะคะ ก็คือเรื่องประวัติมาอย่างนี้นะคะ แต่เขายังไม่ แต่เขายังเหลือเก็บไว้ให้ดูนะคะ ว่าซาก ปักหลักพังนะคะ ยังมีเหลืออยู่เลย เห็นไหมคะ ที่เราจะมองเห็นไกลๆก็คือแต่ก่อนนะคะ เป็นหมู่บ้าน ล้อมรอบประชาชน หมู่บ้านประชาชนล้อมรอบวัดเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นวัดที่สองนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เราดูรอบๆตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ตอนช่วงนี้ช่วงเช้านะคะ ประมาณสิบโมงเช้า คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีแดดนะคะ แต่วันนี้อากาศ ก็คือ ดีหน่อยนะคะ ถึงจะไม่มีแดดแต่ก็ไม่มีฝน เห็นไหมคะข้างในเราเข้ามาข้างในมาดูค่ะ ว่าเป็นยังไง แต่ก่อนมีหลังคานะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันพังไปหมดแล้วค่ะ เหมือนเป็นไม้ปาเก้นะคะ แล้วก็มันพังมันทรุด มันก็จะเหลือแต่หินนะคะ เมื่อเรามองไกลๆนะคะ เมื่อมองไกลๆมันศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ เข้าไปใกล้ เหมือนมันมีอะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนมันศักดิ์สิทธิ์มันใหญ่มาก อันนี้ค่ะคือร่องรอย ของแต่ละครอบครัวนะคะ ยังมีร่องรอยให้เห็นนะคะ เห็นไหมคะ ว่าเขาอยู่กันยังไง เขาสร้างบ้านกันยังไง ยังมีเป็นเส้น ยังมีเป็นหิน ยังล้อมรอบให้เราเห็นอยู่ละค่ะ อยู่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คงจะเป็นห้องนอนของ ลูก ของลูกนะคะ แล้วก็จะมีห้องเหมือนกับว่าเราจินตนาการไปเองนะคะ เพราะเป็นหมู่บ้านมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ติดกันคล้ายๆกัน จะมีสองห้อง เหมือนห้องทำงาน ห้องลูก ห้องพ่อ ห้องแม่ ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีตรงกลางจะเป็นห้องรับแขก หรือห้อง ที่คนที่ครอบครัวจะไปนั่งชุมนุมกันนะคะ ไอ้ตรงนี้คงจะเป็นห้องครัวนะคะ เห็นไหมคะ สมัยก่อน อันนี้คงจะเป็นห้องน้ำนะคะ เพราะว่ามีสอง มีสองห้องเล็กๆ คงจะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้นะคะ แล้วตรงโน้นนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลตรงโน้นนะคะ คือที่ก่อไฟนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอากาศหนาวมาก เขาจะเป็นทำที่ก่อไฟผิงไฟนะคะ กลางบ้าน ก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะ อันนี้สำหรับบ้านคนรวยหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือสวนหย่อมนะคะ ของคนรวย แต่ก่อน เห็นไหมคะ แต่ก่อนยังมีคนรวยคนจน คนธรรมดานะคะ ยังมีแยกแยะมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ อันนี้คือบ้านคนรวยหน่อย ก็จะมี สวนหย่อม อยู่บ้านของตัวเอง ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยผุพังเหมือนฝั่งโน้นนะคะ โอเค ไอ้ตรงที่เป็นทางเดินนะคะ คงจะเป็นทางเดินกลางหมู่บ้านนะคะ สำหรับให้คนเดิน ตรงนี้เพราะมันจะยาวเลยค่ะ จนไปสุดจนถึงวัดที่สองที่สามเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราเดินไปดูกันเลยค่ะ ยังมีร่องรอย
โอเคค่ะ
เห็นไหมคะหิน
ตรงนี้นะคะก็คือบ้านของพระบิดานะคะ
ยังเป็นทาง
พระบิดาของ นางฟ้าของพระเจ้านะคะ ก็คือจะตั้งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ยังเห็นหลังคาอยู่เลยค่ะ ยังเหลือหลังคาให้ เราเห็นอยู่เลย แข็งสงสัยคงจะแข็งแรงมากแต่ก่อนนะคะ ตั้ง สองพันห้าร้อย ปีนะคะ ผ่านมา เห็นไหมคะ ยังคงสภาพเลยค่ะ นี่ค่ะ แผน แผนที่เขาทำให้เราดูว่าแต่ก่อนเป็นยังไง เห็นไหมคะ รอบๆ ยังมีกำแพงหินเลยค่ะ ยังทำให้เราเห็นเลยค่ะว่ามีกำแพงล้อมรอบแข็งแรงมาก นี่ก็คือบ้านพระบิดาของพระเจ้านะคะ เพราะว่าลูก จะเป็นคนดูแลวัดนะคะ ลูกชายกับลูกสาว เห็นไหมคะ รอบๆ อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ สมัยก่อน นี่ก็คือยังมีสระว่ายน้ำอยู่เลยเห็นไหมคะ สระว่ายน้ำแล้วก็จะไอ้ที่เป็นเส้นยาวๆนะคะ ก็คือวัดเขาตั้งวัดไว้นะคะ ใน กลางสระว่ายน้ำนะคะ เพื่อที่จะดูเวลาคนมาว่ายน้ำนะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็คือสระว่ายน้ำ ยังเห็น นี่ค่ะ คือภาพแต่ก่อนเขายังเก็บไว้เลยค่ะ สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะคะ ภาพนี้ โอเค เราไปดูโรงละครกันเลยค่ะ โรงละครสมัยก่อนเป็นยังไง เราเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คือทางเข้าของโรงละครนะคะ เหมือนโอเปร่า การแสดงโอเปร่าต่างๆนะคะ ก็คือตรงนี้ เห็นไหมคะ ทางเข้าทางออก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างบน เหมือนกับว่าเป็นที่นั่งชมนะคะ ของคนข้างบน จะลงมองลงมาข้างล่างนะคะ ที่นี้อยู่คือตรงกลางนะคะ คือตรงกลาง เหมือนกับการแสดงอยู่ตรงกลางนะคะ คนจะชมอยู่ข้างบน เหมือนที่เราเห็นในละครโบราณก่อนนะคะ ของ คนยุโรปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ หรือบางประเทศก็ยังเก็บหลงเหลือไว้อยู่นะคะ แต่เขาทำใหม่ อันนี้ก็คือทางขึ้นนะคะ ก็คือทางเข้าไป เหมือนกับว่าซื้อตั๋วแล้วเข้าไปเหมือนกับตอนเมนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีสองฝั่งเลยค่ะ สำหรับเข้าไปนั่ง นี่ก็คือประตูทางเข้านะคะ ก็คือตรงนี้ โอเค เราเดินไปดูสวนหน้ากันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนศาลนะคะ เหมือนศาลพิพากษาคดีต่างๆนะคะ ก็คือตรงนี้ ค่ะ ไอ้ตรงนี้ก็คือสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านนะคะ เหมือนที่ประชุม เหมือนที่ประชุมกลางหมู่บ้านนะคะ ก็คือตรงนี้ ทำให้คนมาพบปะสังสรรค์พูดคุยกันนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือสวนสาธารณะ การพบปะสังสรรค์กัน ก็คือตรงนี้นะคะ โอเค เราไปดูส่วนอื่นกันเลยค่ะ นี่ก็คือทางเข้านะคะ ทางเข้าทางเดินทางเท้านะคะ เหมือนกับถนนคนเดินนะคะ ไอ้คือตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ กำแพง ยังสูงอยู่เลย อันนี้ก็คือตลาดนะคะ เห็นไหมคะ กว้าง ที่กว้างมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือตลาดกลางเมืองนะคะ กลางหมู่บ้าน ก็คือตรงนี้ เห็นไหมคะ ตลาดจะไม่มีไม่ค่อยมีหินนะคะ จะมีเฉพาะข้างๆ เพราะว่ามันเป็นตลาดนะคะ อันนี้รูปนี้นะคะก็คือรูปรูปของพระบิดานะคะ ของพระพุทธเจ้า อันนี้คือรูปภาพต่างๆนะคะที่เขาที่เขาถ่ายไว้นะคะ อันนี้ก็คือภาพวาดสมัยก่อนนะคะ บนฝาผนัง อันนี้ก็คือถ่ายภาพไว้เหมือนกัน ไหมคะ เขาจะถ่ายภาพไว้ให้เราดู คือภาพวาดบนฝาผนังนะคะ เดี๋ยว ตรงนี้นะคะ คือภาพวาดบนฝาผนัง เห็นไหมคะ สมัยก่อน เดี๋ยวเราติดตามตอนสองนะคะ ขอบคุณค่ะ